คนที่เก่งกว่าให้ไปนั่งศึกษาเรียนรู้จากเขา ไม่ใช่ไปนั่งอิจฉาเขา เวลาเจอคนที่เท่าเทียมกันน่ะ ให้เราไปนั่งแสดงความคิดเห็นกับเขา ไม่ใช่ไปนั่งเอาตัวเราเปรียบเทียบกับเขา เวลาเจอคนที่ด้อยกว่า ให้เราสอนเขาในสิ่งที่เขาทำผิด และศึกษาในสิ่งที่เขาทำผิด แล้วก็อย่าทำตาม ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอ่ะล้วนแล้วแต่เป็นครูสอนชีวิตของเราทั้งนั้น ไม่มีใครที่เก่งกว่า ดีกว่า หรือว่าด้อยกว่า ทุกคนน่ะต่างมีอุปสรรคที่แตกต่างกันออกไป จงศึกษาเรียนรู้ในทุกรูปแบบ เพื่อเป็นบทเรียนสอนชีวิต และปรับปรุงแก้ไข เพื่อไม่ให้ตัวเราอ่ะผิดพลาดในอนาคตที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้า เงินกับเวลามันมีค่าที่แตกต่างกัน เงินที่อยู่ในกระเป๋าอ่ะเรายังพอรู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่ แต่เวลาเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าเราจะเหลือมากน้อยแค่ไหน จงอย่าใช้เวลาในการหาข้ออ้างให้กับความผิดพลาด แต่จงใช้เวลาในการแก้ไขวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน สิ่งที่ย้อนไม่ได้อะคือเวลา สิ่งที่หนีไม่ได้อะคือความตาย สิ่งที่ซื้อไม่ได้อะคือสุขภาพและชีวิต สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะคือใจคน สิ่งที่ต้องอดทนน่ะ